สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sport Bar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศ ทั้งในแล้วก็นอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ และในวันนี้ Sport Bar Story พาคุณผู้ชมตีตั๋วนั่งเครื่องไปกันที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ไปส่องนักเตะซูเปอร์สตาร์ระดับโลกรายหนึ่งที่อยู่ในทีมอินเตอร์นาซิองนาลเดอฟุตบอลไมอามี่เรียกสั้นๆก็คือทีมอินเตอร์ไมอามี่นะคะ ทีมในเมเจอร์ลีกซอกเกอร์สหรัฐอเมริกา ที่มีเดวิดเบคแฮมซูเปอร์สตาร์และเจ้าพ่อลูกดิ้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเจ้าของทีม เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากลิโอเนลเมสซี่สุดยอดนักเตะระดับโลก ลิโอเนลเมสซี่เนี่ยหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงต้นสังกัดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งหลังจากที่เซ็นสัญญากันเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาเซ็นกัน สอง ปีนะคะ พร้อมกับเงื่อนไขในการขยายสัญญาปีที่สาม แต่ว่าเมื่อครบสัญญาปารีสเองก็ยืนยันแล้วค่ะว่าจะไม่มีการต่อเพิ่มออกไป ทำให้เมสซี่สามารถเซ็นสัญญากับทีมใดก็ได้นะคะ แบบฟรีๆ แล้วก็มีข่าวลือออกมามากมาย ทั้งการไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบีย รวมถึงกลับไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาแต่ว่าด้วยปัจจัยหลายๆ อย่างค่ะ ทั้งเรื่องเงินความท้าทาย เมสซี่เองก็ตัดสินใจเลือกอินเตอร์ไมอามี่เป็นต้นสังกัดใหม่ของเขานะคะ โดยการย้ายไปเล่นสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ เมสซี่เซ็นสัญญาไป สี่ ปี พร้อมกับรับค่าเหนื่อย สองร้อย ล้านยูโร หรือว่าประมาณ เจ็ดจุดสี่ พันล้านบาท และนี่ก็คือการผจญภัยครั้งแรกของลิโอเนลเมสซี่นอกยุโรปค่ะ และทันทีที่ลิโอเนลเมสซี่ได้สวมเสื้อหมายเลข สิบ ในนามอินเตอร์ไมอามี่ก็เกิดผลกระทบหรือว่า Impact กับวงการฟุตบอลในสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมากนะคะ ทั้งเรื่องของความจุสนามต่างๆ ที่อาจจะรองรับแฟนบอลได้ไม่เพียงพอ ทั้งเรื่องของราคาค่าตั๋วเข้าชมที่พุ่งทะยานสูงขึ้นค่ะ ที่สำคัญคือเรื่องของรายได้สโมสรหรือว่าสปอนเซอร์ต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามา เพราะว่าแค่สมัยที่เมสซี่เดินทางมาทัวร์อเมริกากับบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ก็มีแฟนบอลเข้าชมฝีเท้าของเขาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น รายนะคะ ในขณะที่ตอนนี้เองสนามบางแห่งในศึก เอ็ม แอล เอส จุผู้ชมได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่น คนเท่านั้น และนั่นก็อาจจะทำให้ฝ่ายจัดการแข่งขันของลีกรวมไปถึงสโมสรร่วมลีก จะต้องนำข้อมูลตรงนี้แหละค่ะ ไปพิจารณาในอนาคต ในเรื่องของการให้ทีมอินเตอร์ไมอามี่ย้ายไปแข่งขันในสนามที่จุคนได้มากกว่านี้นะคะ เพื่อที่จะเทียบเท่าศึกอเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล หรือว่าเบสบอล เอ็ม แอล บี ในขณะที่ตั๋วเข้าชมอินเตอร์ไมอามี่มีราคาที่พุ่งสูงขึ้น หกร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์สำหรับการแข่งขันในเดือนกันยายน เพิ่มขึ้น สิบ เท่าค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนที่จะเข้ามาร่วมทีมของเมสซี่นะคะ ยังไม่พอค่ะ นอกจากนี้บัญชี Instagram ของทีมที่มีผู้ติดตาม หนึ่ง ล้านคนในต้นเดือนมิถุนายน เขายังมียอด Follow พุ่งสูงขึ้นมากกว่า เจ็ด ล้านคนในเวลาไม่กี่วันหลังจากการประกาศเข้าร่วมทีมของเมสซี่ ในขณะที่ตัวลิโอเนลเมสซี่เองก็จะได้ส่วนแบ่งจากการถ่ายทอดสดการแข่งขันเกมลีกที่ เอ็ม แอล เอส เป็น partner การถ่ายทอดสดการแข่งขันกับทาง Apple ที วี Plus และเร็วๆนี้เราก็อาจจะได้เห็นเนื้อหาแบบ Exclusive เกี่ยวกับเมสซี่ผ่านทาง Apple ที วี Plus อีกด้วยนะคะ ขณะที่ Adidas ซึ่งก็เป็นสปอนเซอร์ของเมสซี่อยู่แล้วเนี่ยเขายังผูกขาดการเป็นสปอนเซอร์ชุดแข่งในศึก เอ็ม แอล เอส อีกทางค่ะ ในส่วนนี้เมสซี่เขาจะได้รับส่วนแบ่งจากการจำหน่ายสินค้าของ เอ็ม แอล เอส ไปด้วยนะคะ อีกหนึ่งสิทธิพิเศษที่เมสซี่จะได้รับก็คือการซื้อสิทธิ์ตั้งทีม หรือว่าจ่ายค่าแฟรนไชส์ให้กับทางลีก เพื่อให้ลีกเนี่ยอนุมัติยินยอมให้ตั้งทีมขึ้นมา เหมือนกับที่เดวิดเบคแฮมใช้สิทธิ์ดังกล่าวเพื่อสร้างทีมอินเตอร์ไมอามี่นั่นแหละค่ะ ขณะที่การย้ายมาที่นี่ก็ไม่ใช่ปัญหาของเมสซี่แต่อย่างใดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ชีวิต เพราะว่าเขาเองเนี่ยมีบ้านอยู่ที่ไมอามี่แล้วหนึ่งหลัง และก็ยังมีอดีตเพื่อนร่วมชาติอย่างกอนซาโล อิกัวอิน มาแขวนสตั๊ดกับสโมสรไมอามี่แล้วเมื่อปีก่อนหน้านะคะ แถมที่ผ่านมาก็ยังมีแข้งระดับโลกย้ายมาเล่นหลายรายค่ะ อย่างเช่นสตีเวนเจอราร์ด ฮาเวียร์ เอร์นันเดส แล้วก็สลาตัน อิบราฮิโมวิช ที่เคยเล่นให้กับ แอล เอ Galaxy รวมไปถึงแอนเดรีย ปีโลที่เคยอยู่กับนิวยอร์กซิตี้ แล้วก็มีแกเรตเบลที่มาแขวนสตั๊ดกับลอสแองเจลิส เอฟ ซี ในส่วนของแฟนบอลเมสซี่ที่สหรัฐหลังจากที่รู้ว่าขวัญใจของพวกเขาเนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนสำคัญกับทางอินเตอร์ไมอามี่ก็ไม่รอช้านะคะ จัดการต้อนรับแบบอลังการงานสร้างเลยล่ะค่ะ ด้วยจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งจิตรกรรมฝาผนังที่ว่าเนี่ยตั้งอยู่ที่หน้าร้านอาหารอาร์เจนตินาที่มีชื่อว่าฟิโอริโตนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ชานเมืองไมอามี่รัฐฟลอริดาค่ะ ทางเจ้าของร้านเขาจ้างศิลปินท้องถิ่นมารังสรรค์ผลงานเลยนะคะ โดยร้านอ้างว่าศิลปินเขาใช้เวลาสร้างผลงานไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำละค่ะ ด้านผลงานในสนามกับต้นสังกัดใหม่ของลิโอเนลเมสซี่ดาวยิงอาร์เจนตินาก็ประเดิมสนามในเกมลีกคัพรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ด้วยการลงสนามพบกับทีมครูซอาซูทีมจากเม็กซิโก และเขาก็สามารถยิงประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ พาทีมเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยในเกมนี้ค่ะเมสซี่มีชื่อเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกับเซกิโอ บุสเกตอดีตเพื่อนร่วมทีมบาร์เซโลนานะคะ และทั้งคู่ก็ถูกเปลี่ยนลงสนามในนาทีที่ ห้าสิบสี่ พร้อมกัน ซึ่งกองหน้าแชมป์โลกได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมในทันทีอีกด้วยละค่ะ และในเกมที่สองของลีกคัพรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มสาม เป็นการลงสนามพบกับแอตแลนตายูไนเต็ดทีมในศึก เอ็ม แอล เอส นะคะ เมสซี่เองเขาก็ยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง เมื่อยิงไป สอง ประตู พาอินเตอร์ไมอามี่คว้าชัยเหนือแอตแลนตายูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ซึ่งนัดนี้เองเลโอเนลเมสซี่ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเป็นเกมแรกค่ะ จากชัยชนะทั้งสองนัดเนี่ยส่งผลให้อินเตอร์ไมอามี่ผ่านเข้าสู่รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่มสามนะคะ และในรอบ สามสิบสอง ทีม อินเตอร์ไมอามี่ก็ลงเล่นเป็นเจ้าบ้าน พบกับ ออร์แลนโดซิตี้ เอส ซี ลิโอเนลเมสซี่เองก็ยังยิง สอง ประตูค่ะ ช่วยให้ทีมเนี่ยชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ผ่านไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการออกไปเยือน เอฟ ซี ดัลลัส และเขาก็สามารถเป็นคนเบิกสกอร์แรกให้กับทีมนำตั้งแต่ หก นาทีแรกเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังมายิงฟรีคิกสุดสวย ให้ทีมตีเสมอไป สี่ ประตูต่อ สี่ ทำให้ต้องไปตัดสินกันด้วยการยิงจุดโทษนะคะ ผลปรากฏว่าเป็นทางอินเตอร์ไมอามี่ชนะ เอฟ ซี ดัลลัส ไป ห้า ประตูต่อ สาม ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ โดยเข้าไปพบกับชาร์ลอตและเมสซี่เองก็ยังคงยิงให้ทีมอย่างต่อเนื่อง โดยมายิงประตูปิดท้ายในนาทีที่ แปดสิบหก พาต้นสังกัดเอาชนะชาร์ลอตไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ พร้อมกับทำให้อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศรายการนี้ได้สำเร็จค่ะ และในเกมรอบรองชนะเลิศระหว่างอินเตอร์ไมอามี่กับฟิลาเดลเฟียยูเนียน เขาก็ยิงได้อีกหนึ่งประตูนะคะ มีส่วนช่วยให้ทีมเนี่ยเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศถ้วยลีกคัพ สองพันยี่สิบสาม และนี่คือการเข้ารอบชิงชนะเลิศครั้งที่ สี่สิบสอง ในชีวิตการค้าแข้งของเขาอีกด้วยล่ะค่ะ ในที่สุดอีกหนึ่งนัดประวัติศาสตร์ในชีวิตลิโอเนลเมสซี่ก็มาถึงนะคะ กับนัดชิงชนะเลิศเกมลีกคัพ สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ที่สนาม จีโอดิสพาร์ค เกมนี้เมสซี่นำทัพอินเตอร์ไมอามี่พบกับ แนชวิลล์ เอส ซี และเขาก็ไม่พลาดในการเบิกสกอร์แรกให้กับทีมออกนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ ยี่สิบสามแต่ว่าสุดท้ายแล้วเกมนี้จบ เก้าสิบ นาทีด้วยการเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ ต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษ และอินเตอร์ไมอามี่ก็ทำได้สำเร็จนะคะ เอาชนะจุดโทษ แนชวิลล์ เอส ซี ไปได้ สิบ ประตูต่อ เก้า โดยเมสซี่เองเป็นคนยิงจุดโทษคนแรกให้กับอินเตอร์ไมอามี่อีกด้วย ก็มีส่วนสำคัญแหละค่ะในการช่วยให้ทีมอินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์การแข่งขันฟุตบอลคอนคาเคฟลีกคัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งนี่ถือเป็น trophy แรกของสโมสร และเป็น trophy แรกนอกยุโรปของเมสซี่อีกด้วย นี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกและจดจำสำหรับลิโอเนลเมสซี่นะคะ กับการคว้าแชมป์นอกลีกยุโรปเป็นครั้งแรก อีกทั้งยังลบคำครหาที่ว่าทีมอินเตอร์ไมอามี่คือทีมที่รวมเอาสตาร์ที่โรยราแล้วมารวมตัวกัน และยังต้องจับตาดูเมสซี่ค่ะ ซึ่งก็มีแนวโน้มที่จะพาอินเตอร์ไมอามี่คว้า trophy มาประดับสโมสรได้อีกหลายถ้วยแต่ว่าที่แน่ๆคือการตัดสินใจในครั้งนี้ของลิโอเนลเมสซี่ช่างดูลงตัวและดีงามกับตัวเขารวมทั้งครอบครัวของเขาอย่างที่สุดค่ะ